มนุษย์เงินเดือนครับ ทุก ๆ ที่ล้วนมีเรื่องเล่า ออฟฟิศฉันเองก็เหมือนกัน มีเรื่องเล่าว่าเคยมีพนักงานผูกคอตายที่ออฟฟิศในช่วงฤดูฝน หลังจากนั้นมาทุก ๆ หน้าฝน พนักงานที่อยู่ทำโอทีหรือแม้แต่รปภ.ต่างก็ได้ยินเสียงพบเจอเรื่องแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินทั้งๆ ที่ไม่มีใครอยู่ หรือแม้แต่ไฟที่ดับเองแค่ตึกเดียว จนไม่มีใครกล้าอยู่ที่ออฟฟิศในตอนกลางคืน ฮ่า เสร็จซะที ซวยจริงๆเลยเรา ต้องนั่งเคลียร์งานลูกค้า บรรยากาศก็โคตรจะวังเวง ไหนจะเรื่องเล่านั้นอีก รีบกลับดีกว่า ฝนตกหนักแบบนี้จะมีแท็กซี่ไหมเนี่ย เสียงอะไรน่ะ อย่า อย่า อย่าบอกนะว่า หัวหน้าครับ ผมตัดไฟเรียบร้อยแล้ว ลุยได้เลยครับ